บินไปญี่ปุ่น ไปโอซาก้านะครับ ไปหา VR สอง ไม่เจอไปเกียวโตไม่เจอไปป่าไผ่โอ้โหไปทุกอย่างไม่ได้ VR ส่วนใหญ่อะไรออกมาใหม่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะหาไม่ได้เลย แต่มาเจอที่เมืองไทยแล้ว ปึ้ง
ผมดู คุณต้องดู
สับไข่ให้ด้วยนะคะ
รอมา เจ็ด ปีปึ้งนี่ครับ โอ้โหตื่นเต้นมาก ผมซื่อสัตย์กับโซนี่มากนะ พูดจริงแบบว่าไม่เล่นอันอื่นเลย จริง ๆ อันนี้บอกจริง ๆ นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า VR มันต้องมาพร้อมกับเกม นี่นะ ดูสิ ปกติไม่ค่อย unbox นะ ว้าว เปิดเข้ามาเนี่ย ชิ้นส่วนมันน้อยมากเลย มีสายยาวๆอันหนึงซึ่งจำเป็นมากเลย สายที่มาเนี่ยก็คือสายที่ต้องจิ้มกับ Play ห้าของผมนะฮะ ฟุบนี่นะฮะ นี่นะ ยืดได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งโอ้ เฮ้ย มันไม่เหมือนที่เคยเห็นมาเลยอะปุ่มเปิดปิดนะฮะ ข้างล่างก็อยู่ตรงนี้เลย คือดีไซน์ โอ้โหดูข้างหน้ามันหล่อมากอะเดี๋ยวนะ ก่อนที่ลองใส่ดูตัวนี้แหละ เฮ้ย โคตรเท่อะดูดิเอ้ยแล้วก็มีกล่องอันนึงมาให้ มีหูฟังคู่มือการใช้ภาษาไทยมาให้นะครับ ใส่ครั้งแรกจริง ๆ ไม่เคยไปลองที่ไหนมาก่อนเลยนะ โหย เอ้ย ล็อกง่ายๆ ล็อกเข้าไปนี่นะฮะ แล้วสายก็อยู่ตรงนี้ นี่มองไม่เห็นเลยนะ ลองใส่แบบมองไม่เห็น เดาว่าต้องใส่ข้อมือนี่ก่อน หล่นได้ หลุดได้ หลุดปุ๊บก็ห้อยมืออยู่ จะถอดนะครับ กดปุ่ม กดปุ่มปุ๊บถอดได้เลย คอนเซปต์ของมันนะมันคือ Feel a new real ให้ความเสมือนจริงแบบใหม่ ซึ่งถึงบอกว่าไอ้พวกเนี้ยเวลาเขาดีไซน์พวกเนี้ยเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเรา หูฟังละจิ้มยังไง นี่ครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งจิ้มข้างหลังเลย คืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอนนะฮะ คือต้องบอกนะครับว่าเกมอ่ะน่าเล่นที่สุดนะฮะ ตอนนี้ก็คือ Horizon Call of the Mountain เลยนะ นี่นะครับ เล่นทั้งคืนเลยเกมนี้นะฮะ เปิดฉากมานี่ก็แบบว้าวมากเลยนะครับ มองขึ้นข้างบนก็โอ้โห มันเหมือนสมจริงที่สุดแล้วเนี่ย คือออกแบบมาเพื่อ VR ล้วนๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวต้องไปเล่นดูนะฮะคืนนี้ จี ที ด้วย Gran Turismo ครับ คุณสามารถเล่นแบบเวอร์ชัน VR ได้นะครับ Star Wars Resident Evil นะครับ Firewall Ultra นะ No Man's Sky เลยพวกเนี้ย อันนี้ก็เปิดมาเนี่ยมันก็เป็น ยี่สิบ เกมละ ยี่สิบ เกมที่แบบเป็น first launch ดูสิ แอล หนึ่ง แอล สอง อยู่ตรงเนี้ยดีไซน์ของอันนี้นะฮะ ผมว่าเต็ม สิบ psvr สอง ตัวเนี้ยฟีเจอร์ของมันเนี่ยหลักๆก่อน คือมันมี eye tracking คือตามตาเราอะลูกตาเราอย่างเงี้ยดูมันตาม movement ของตาได้ครับ เสียงที่เราได้ยินอะ sound ของมันเนี่ย มันเป็น ทรี ดี audio ด้วยนะ
Online. Detecting hostiles.
Controller haptic ก็คือมันพวกสั่น ทำแล้วปึบปับสั่นพวกเนี้ยคือ trigger ที่เรากดเนี่ยมันก็ adaptive ด้วยนะ แล้วก็ยังมี finger touch detect ด้วย อันนี้รูอะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือเก็บหูฟังครับ นี่เก็บหูฟัง เฮ้ย ดีมากอ่ะ ดูดิปุ๊บ โอ้โห นะฮะ นี่แหละครับที่เล่นเกมของผมนะ คือมันง่ายมากจริงๆนะครับ แค่แบบมีสายสายเดียวเนี่ย นี่คือมัน plug and play จริงๆนะ แค่จิ้มสายแค่นี้ปุ๊บ ไฟติดละ ตัว controller นะครับ กดปุ๊บ ก็ต้องมา set up นิดนึงนะฮะ ก็มีแบบบอกทำตามที่บอกง่ายๆ แป๊บเดียวเสร็จเลย ให้กดอย่างง้นอย่างนี้นะครับ พอ set up เสร็จแล้วนะ พร้อมเลยละครับปะเรามันคนเดียวไม่ได้ น้องเฟียสครับเอาเฟียสไม่ได้จ้านี่มาเลยนี่จ้าโอเค
สวัสดีค่ะ
ถ้ามาห้องพี่นะ ต้องตีมแบบ maid cafe ครับ
จริงเหรอ
เปลี่ยนชุดปุ๊บโอ้โห ชุดนี้สิคะได้เลยเอ้ย
อุ้ยชุดน่ารักมากเลย มา ค่ะ พร้อม
น้องเฟียสเคยเล่น วี อาร์ มาก่อนไหมจ๊ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอ
ใช่ ตื่นเต้นมากอะ
เอ้ย ได้ลองจะได้ลองวันนี้ นี่เดี๋ยวพี่ใส่ให้นะฮะ
ได้เลยค่ะ
ปึ๊บล็อกข้างหลังให้เนี่ยนะ
โอเค
ชัดไหม
ชัดมากค่ะ
โอเค นี่นะครับก็ต้องมีการ set area นะฮะ ก่อนเล่น set area นี่ นี่การ set area ยูกิก็มองไป set area
หนูเป็นตัวอะไรเนี่ย
ข้างหลังมั้งมาข้างหลังมั้ง ข้างหลังมั้ง
สนุกมาก ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้อ่ะ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เล่น
ครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วบอกว่าชอบมาก ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารัก
โอ้ย
โอ้สนุกอ่ะ จอยอ่ะมันจะมีเป็นแท่งที่เหมือนแบบว่า
แท่งไฟญี่ปุ่น
เออเป็นป้ายไฟแล้วพอกดปุ๊บมันก็จะมีหัวใจมีแบบมีเพชรอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากชอบ
<laughs>
พี่มังเกมไหนสนุกมากๆบ้างคะ
อันนี้ยาวนะ เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังทีละอันเลยดีกว่าปะพูดจริงผมเล่นเกม PlayStation ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่นเยอะ แต่ วี วี อาร์ เมื่อวานซัดไป สาม ชั่วโมงนะฮะ ต้องมีพักบ้าง สนุกจริง Feel a New Real
พี่มังอันนี้ซื้อได้ที่ไหนคะ
ต้องขอบคุณ PlayStation Asia นะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสเป็นเจ้าของอันนี้นะ ขอบคุณมาก ๆ จริงๆนะครับ PlayStation Asia นะ ถ้าอยากซื้อนะครับ ก็ซื้อที่ Sony Store นะครับ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของ PlayStation เริ่มมีขายกันเยอะแยะละ เดี๋ยวหมดนะ รีบไปซื้อ เป็นไงครับ ดูพี่มังเล่น วี อาร์ หรอ โอ้โห เกมปีนเขาเนี่ยไอ้ไปไหนต่อวะ ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้มาเนี่ยใช้ประมาณเกือบ สิบ วันเนี่ยนะ ลองเกมมามากกว่า สิบ เกมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบไม่อยากขายของอะไม่อยากจะบอกว่ามันเจ๋งยังไงเลยคือแบบมันดีเกินคาด คือ วี อาร์ ถ้าผมสรุปให้ฟังมันคือมันไม่ใช่แค่มีแว่นอันนึงใส่ให้เสมือนจริงในเกมอะมันคือเกมครับที่ทำให้เราได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่ผมบอกอันนี้ไป ถ่ายผ่านจอผมเล่นเกมอยู่อะมันไม่เหมือนกับที่ผมเห็นเลยไงผมถึงไม่อยากให้ดูภาพในจอเยอะเพราะภาพที่เห็นในจอมันคือเป็นตัวอย่างให้คนข้างๆที่นั่งอยู่รู้ว่าเราเล่นอะไรอยู่ แต่ประสบการณ์ที่เราเล่นอยู่มันคนละเรื่องเลยนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็น motion sickness มาก แต่ผมก็ไปเรียนรู้มานะครับ วิธีก็คือว่ามันเป็นสูตรแบบ ยี่สิบ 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 คือเล่น ยี่สิบ นาที มีการพัก ยี่สิบ วินาทีนะครับ มองไปไกลๆ ยี่สิบ เมตร รวมไปถึงวิธีการแบบอากาศถ่ายเทนะครับ ให้แบบว่าเราหายใจสะดวกลมตีหน้านิดนึง ดื่มน้ำนิดนึงนะครับ ให้ผมไล่ระดับเกมที่ชอบเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะ ผมว่าเกมที่เป็น flagship เลย Moss หนึ่ง Moss สองนะที่เป็นแบบเป็นเกมหนูที่เป็นอัศวินเนี่ยมันเหมือนเราแบบมันเหมือนอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราเดินมองมันคือเจ๋งมาก คือเกม วี อาร์ ผมอันนี้พูดเรื่องจริงนะโหลด demo มาหมด แล้วก็ซื้อเกือบหมดทุกเกมเลย ในเกม Kizuna เอ ไอ นี่นะ ที่มัน Touch the Beat เนี่ยผมเพิ่งซื้อเมื่อคืนเลยนะแบบผมแบบตอนแรกก็รู้สึกแบบอ่ะมันกลายเป็นหนุกมาก มันนั่งร้องเพลงให้ดูต่อหน้าน้องเขาเต้นอย่างเงี้ยตรงหน้าเลยอะ Cosmonious High เนี่ยเป็นเกมเด็กๆ ที่แบบเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนของตัวประหลาดอันนึง แต่ผมลองโหลด demo มา สุดท้ายก็ซื้อครับ มันเหมือนมันปล่อยพลังได้แล้วมันเหมือนแบบมันจริงมากเอ่อ Drum Rocks เนี่ยนะฮะตอนแรกผมก็แบบโอ้โหลด demo มาเสร็จเหมือนกัน เพราะแม่งมันมากอะปุ้ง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 ดูจากภาพเนี่ยนะครับมันสนุกมากจริงนะ นึกว่าจะเฉยๆแต่โคตรมันเลย จุงจุงปุ้งจุงจุงปุ้งเกมที่เป็นอันดับหนึ่งในใจผมนะ แล้วก็อีกคนหลายหลายคนต้องบอกว่าเป็น Gran Turismo เจ็ดเนี่ยนะ ซึ่งผมมีไว้เป็นปี สิ่งที่เจ๋งอันหนึ่งคือ วี อาร์ Showroom ครับ รถที่เรามีอยู่แต่ละคันที่เราซื้อมาเนี่ย
โอ้
เราเดินดูรถได้เลยนะ แต่คือประสบการณ์การขับ Gran Turismo เจ็ด เนี่ย ตอนแรกผมบอกเลย ผมเล่นแล้วผมจะอ้วก คือผมยังไม่เป็นหลังจากที่ไปศึกษามานะครับ คนทำเกมนะ คนญี่ปุ่นที่เป็นคนทำเกมเนี่ยเขาบอกว่าก่อนอื่นนะ การเล่น Gran Turismo เจ็ด วี อาร์ เนี่ย หลายคนมี motion sickness นะ คือให้มองไปข้างหน้าไกลๆทำเหมือนเราขับรถจริงๆ อย่าไปมองเยอะ อย่าไปมองข้างล่างเยอะ เพราะบนเราขับรถจริงเรามีไหมเรามองอย่างนี้ไม่มีใช่ไหมเริ่มจากรถช้าๆก่อน รถเปิดประทุนก็ได้นะครับ convertible ดีขึ้นครับ หลังจากที่ฝึกแล้วกลายเป็นคนที่ motion sickness หนักๆอย่างผมอะเล่น Gran Turismo อันนี้ได้แบบไม่มีปัญหาเลยแล้วก็สนุกมากขึ้น หลายคนบอกว่าจะเลิกเล่นบนจอทีวีธรรมดาเลยนะ experience มันคือมันอยู่ดีเราอยู่ใน cockpit อะแล้วมันมีกระจกหลัง เรามองกระจกหลัง เราขับเราชะโงกมาข้างๆรถเรายังได้ เป็นแบบ virtual reality จริงๆอะคือมันไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่สามารถเล่น Gran Turismo ได้ คือมันเป็นการขับรถที่แบบสุดยอดมากทำหลายปี มันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ดีที่สุดจริงๆนะครับ มาถึงเกมที่ผมกลัวมากคือ Resident Evil พูดจริงนะ เคยเล่นคร่าวๆ ผมไม่ได้เล่นเยอะในเวอร์ชันธรรมดา แต่พอเล่นแบบ วี อาร์ ผมแม่งกลัวนั่นนะผมแม่งเล่นไม่ไหวว่าเกมเนี้ย หลายคนชอบนั้นน้องๆทีมงานบอกว่าจะซื้อมาเล่น Resident Evil เลย มันมีเกม Puzzle ด้วย Puzzling Place ผมก็ลองโหลด demo มา สุดท้ายก็เสร็จอีก มันเป็นการต่อจิ๊กซอว์แล้วต่อจิ๊กซอว์สามมิติอ่ะ หยิบจิ๊กซอว์ชิ้นนี้มาหมุน หมุนรอบดูมาต่อ เป็นชิ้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 นๆโคตรเจ๋ง รวมถึง Star Wars Tales from the Galaxy's Edge นะครับ คือมันก็เราก็เป็นเหมือนเรื่องราวที่เราเป็นเหมือนแบบอยู่ในเนื้อเรื่อง Star Wars นะ มันมีหลายคนที่เป็น motion sickness ของผมเนี่ย มันก็จะมีโหมดแทนที่เราจะเดินเฉยๆเราจะหมุนเนี่ย เวลาเราเดินในเกมหรือเราหมุนอย่างเงี้ยแม้การหมุน smooth smooth ก็ตามเนี่ย มันทำให้เรามึนหัวได้ครับ มันก็จะมีเป็นพวกกดปุ๊บ trigger ให้เรา jump teleport ไปตรงนู้น ช่วยลดอาการปวดหัวได้ทำไมผมต้องพูดเรื่อง motion sickness นะครับ เพราะว่าคนที่เป็น motion sickness อย่างผมเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการที่ว่าตากับน้ำในหูเนี่ยมันทำงานไม่ประสานกัน เวลาผมเล่นเกมพวกนี้ผมก็จะมี movement เหมือนกันทำให้มันโอเคขึ้น What the Bat เป็นเกมที่แบบผมว่าเป็นเกมโง่ๆหนึ่งที่ใช้ไม้ตีผมจะสนุกตรงไหน ลองโหลดมาเล่นชอบมากเหมือนกันสนุกมาก Kayak วี อาร์ Mirage เนี่ย ตอนเล่นครั้งแรกเนี่ย ผมอุทานเยอะมากครับ แบบว่ามันเหมือนว่าผมหลุดไปอยู่ในแบบแอนตาร์กติกาฟินมากเลยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเกมที่มันเจ๋งมาก ๆ คือ Gran Turismo เจ็ด มันคือเจ๋ง มันคือ breakthrough มาก แต่เกมที่รองลงมาหรือใกล้เคียงกันนะก็ต้องเป็น Horizon Call of the Mountain เนี่ย สู้ Gran Turismo ได้เลย มันเป็น Triple A เกม ผมว่า Gran Turismo เจ็ด กับ Horizon Call of the Mountain เป็น Triple A เกม สิ่งที่ผมชอบนะฮะของ Horizon เนี่ย เจ้าเซนเซอร์ในเนี้ยมันสั่นได้ eye tracking ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้ eye tracking ทำงานไง เขาใช้อินฟราเรดยิงให้ดู มันจะเป็นเนี่ยเป็นจุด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 รอบๆ แล้วเราก็จะมองเนี่ย มันจะจับ movement ของตาได้ แล้วคราวนี้เวลาเล่นเกมเนี่ย ผมมองไปทางไหนพวกผมสั่งผมมองทางซ้ายกดตรงนั้นตรงนี้ eye tracking ในเกมเนี่ยก็ใช้ได้เยอะมากนะครับ รวมไปถึง controller adaptive trigger ตรงเนี้ยเนี่ยฮะ ถ้าจะบอกว่าเกมไหนที่ใช้ทุกอย่างของไอ้เจ้าตัว วี อาร์ สอง ได้เต็มที่สุดก็คือ Horizon Call of the Mountain is a must have นะฮะ ต้องมี Gran Turismo เจ็ด ต้องมีเลยนะครับ อันนี้คือเป็น Top Tier หนึ่งนะฮะ ที่ผมให้คะแนนแบบเต็ม สิบ เลยของการ วี อาร์ เพราะไม่คิดว่าประสบการณ์จะดีขนาดนี้ รองลงมาก็พวกคายักที่ผมว่ามันมันน่าสนใจนะ พวก Star Wars นะครับแปดเต็ม สิบ นะ รวมไปถึงพวกเกมแบบเกม Drum Rock เกม Kuzuna เกมพวก What the Bat เกม Puzzle พวกเนี้ยผมให้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง แปด หมดเลย เกม Moss เนี่ยผมก็ให้ แปดจุดห้า คือผมรู้สึก เจ็ด แปด เก้า หมดเลยคือส่วนใหญ่เกมที่มีให้ลองโหลด demo อ่ะ เก้า สิบเปอร์เซ็นต์โหลด demo เล่นเสร็จซื้อเลย กด purchase ในเกมเลย เพราะมันเจ๋งกว่าที่ผมคิดจริง ๆ นะฮะ แล้วผมชอบคือว่าตัวเนี้ยบางครั้งเนี่ยผมเล่นแบบไม่เปิดทีวีนะ คือเปิด Play ห้าปุ๊บก็เปิดจอตรงนี้แล้วก็เล่นเลย โดยการที่ไม่ต้องใช้ทีวี แล้วดูสิดู YouTube สองร้อย นิ้ว มีเจ้าตัวเนี้ยดู Netflix ดู YouTube ดูพวกสตรีมมิ่งทั้งหลายเนี่ยผมนอนดูเลย เราสามารถปรับขนาดจอได้ครับ เราสามารถปรับให้มันใหญ่ๆอยู่บนดูหนัง สองร้อย นิ้ว เหมือนเล่นเกม สองร้อย นิ้วก็ได้ ถ้าต้องบอก VR สอง ตัวนี้ผมชอบที่สุดคืออะไรใช่ไหมฮะหนึ่งเกมเป็นที่ตั้งใช่ไหมและเทคโนโลยีไม่ว่าจะ haptic feedback eye tracking มันทำให้ประสบการณ์มันเหมือนแบบเขาตั้งสโลแกนว่า feel a new real รู้สึกถึงความจริงอันใหม่ เนื่องจากผมไม่มีข้อเปรียบเทียบไม่ได้เล่นของค่ายอื่นเลยอะแต่ที่ฟังฟังมานะ คือเจ้าตัวเนี้ยมันคือ top of the line เลย มันไม่หนักมากด้วย มันอาจจะไม่ได้เล็กนะ แต่มันไม่หนักเพราะว่ามันใช้ตัว Play ห้า เป็นเหมือนกำลังสมองแล้วก็ส่งภาพมาที่นี่ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นตัวที่แบบทำให้ตัวนี้น้ำหนักเบา สวมใส่สบาย แล้วก็แบบว่า plug and play คือตอนนี้แทบจะไม่มีที่ติเลย เพราะเหมือนเขาคิดมาแล้ว แต่คราวนี้เราก็ต้องรอเนื่องจากมันใหม่มากนะครับคอนเทนต์และเกมเนี่ยอยากให้มีเกม Triple A ออกมาเยอะๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาละที่มีรู้สึกมี สองสาม เกมเองที่เป็น Triple A นะฮะแต่มันค่อยๆทยอยออกมา ที่ไม่ชอบคืออะไร ถ้าจะนอนดูอะไรเงี้ยแม่งจิ้มหัวนิดนึง มันมีอารมณ์แบบว่าจิ้มหัวนิดนึง ไม่รู้จะแก้ปัญหาไง เพราะเป็น VR เนอะถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่เหมือนหลุดไปอยู่ในโลกของเกม ที่คุณอยากจะเป็นอะไร เป็นนักล่าปีศาจไปอยู่ขั้วโลก เป็นนักแข่งรถ เอฟ วัน มันเป็นมากกว่าการเล่นเกมครับ มันคือคุณอยู่ในเกม นี่แหละครับ สนุกโว้ย PlayStation VR สอง
ดูมั้งดูมั้งดูมั้ง
มันคือโคตรเยี่ยมอ่ะ เนอะ